สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตากล้องสายลุย วันนี้ผมมาอยู่กันที่ลำลูกกา จะพามาชมรถ 2T จอมันบู มันจะเป็นสีชมพูใช่ปะแต่นี้เป็นสีแดงของช่างยอด Auto Paint นั่นแหละ เป็นรถคันใหม่ โฉมใหม่ ปรับเปลี่ยนใหม่ทุกจุดจะเป็นยังไงนั้น ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับ ถ้างั้นเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า สวัสดีครับพี่ยอด เจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ผมจะมาชมมานบูที่เขาบอกว่ามานบูเป็นสีชมพู แต่อันนี้เป็นสีแดง คันนี้เป็นคันใหม่ของพี่ยอดเลยปะ
ใช่ครับผม
จัดการบิ้วมาใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่
ทั้งภายนอกและภายใน
ใช่ครับผม
โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าคันนี้ทำอะไรมาบ้าง ภายนอกได้โหลดอะไรบ้างไหมโหลดหน้าหลัง
ก็มีเป็นโช้คหน้าโซนิก ตัด3 นิ้วครึ่ง
อันนี้พี่ตัดเอง
ลงกลึงครับแล้วก็โช้คหลังเป็นแกสซี่240
อันนี้เป็นโช้คสั้นหรือโช้คยาว
โช้คสั้น
แล้วมันเตี้ยมากไหม
ท่อห่างจากพื้นก็ประมาณเนี้ย
โอ้นิดเดียวเลยเหรอ
ใช่
แล้วอย่างนี้ไม่กลัวท่อไปขูดพื้นเลยเหรอ เวลาลง
ก็ต้องระวัง
ใช่ ชุดสี อันนี้เขาเรียกว่าสีแดง
แดงแก้ว
เพ้นลายเป็นจอมันบู โดยพี่ยอดเองเลย
ใช่
แล้วทำไมถึงทำเป็นสีแดงแก้ว
ชอบสีนี้
คันที่แล้วก็เป็นสีแดง
คันที่แล้วสีดำสีดำคิตตี้สีดำ
แต่คันนี้เป็นสีแดงเลยแสดงว่าถูกโฉลกกับสีแดง
ใช่
ชุดบนทำไมมันดูโล่งๆเลยอะพี่
ก็เอาพวกเรือนไม้เอาพวกสายไฟอะไรออกให้หมด
เป็นการไล่เบาเลยหรือว่าไง หรือว่าเราไม่อยากใส่
ใช่ใช่ ก็ เหลือสายไฟแค่ไฟหน้าไฟท้ายแค่นั้น
อ๋ออันนี้
แล้วก็ไฟเข้ากล่อง
คือทำมาเสร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ อยู่ในระดับกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ ประมาณ90%
เหลืออีกนิดนึงเพื่อที่จะเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่
คลัตช์ยังเป็นของเดิมอยู่ไหม
part เดิมแต่ว่าข้างในเป็นพวกสปริงพวกอะไรเปลี่ยนใหม่หมด
อ๋อโมใหม่ แล้วประกับคันเร่ง
ประกับคันเร่งเป็นของ TZM
อันนี้ไปซื้อมาหรือว่ามีจากไหนมา
ซื้อมานี่ซื้อมาสั่ง
จากในเพจในกลุ่ม
ใช่ในกลุ่ม
ส่วนปั๊มบนเป็นของอะไรครับ
แบมโบ้ฐานดำแล้วก็ปั๊มล่างเป็น81จานแบมโบ้
ทำไมถึงใช้ปั๊ม81ปั๊มล่าง
มันเล็กมันสวยดี
อ๋อให้มันเข้าดูกับรถ สายเป็นของอะไรครับ
จำยี่ห้อไม่ได้นะ
เป็นสายแต่ง
สายแต่ง
ล้อเป็นของโมลาดขนาด
โมลาดข้างหน้า17ข้างหลัง18
อ้าวทำไมข้างหน้ากับข้างหลังถึงต่างกันอ่ะ
เพราะรถพวกนี้มันต้องไล่ประมาณนี้ท้ายมันถึงจะเดิน
แล้วขอบล่ะครับเป็นขอบเท่าไหร่
ขอบเป็น 1.2
ทั้งหน้าหลังเลยไหม
ใช่
เป็นก็เป็นสีแดงอันนี้เป็นสีที่พี่ซื้อมาอยู่แล้ว
อันนี้ใช่ล้อมาอย่างนี้อยู่แล้วสีแดงนี้
โอ้โหก็ดูเข้ากับรถเลยนะดุมยังเป็นดุมเดิมอยู่ไหม
ดุมหน้าเป็นของโซนิก
เอามาใส่ได้ใช่ไหม
ใช่
มันต้องแปลงอะไรบ้างไหมครับ
มันจะมีบูทแปลงบูท
การจุดหน้าประมาณนี้นะส่วนท่อ
ท่ออันนี้เป็นของ วุเด่นชัย
จากที่ไหนครับ
ของ11
อยู่ใกล้ๆกับเราเลย
ใช่
อันนี้ทำเป็นทรงอะไรมันมีเรียกทรง
เป็นอันนี้เขาเรียกทรงปลายกระดก
คันที่แล้วท่อซ้ายคันนี้มาท่อขวาอ้าวแล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นท่อขวา
เพราะว่ารถมันเตี้ยลงถ้าซ้ายแล้วท่อมันจะห้อยลงมาอีกมันจะติดพื้น
สั่งทำนี่แพงไหมท่อใบเนี้ย
เฉพาะตัวท่อมัน 3,800
โห
ไม่รวมปลายนะ
ก็ซื้อคือซื้อมาแยกเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ซื้อรวมกันเลย
ไม่ได้รวม
แล้วถ้ารวมไปด้วยเท่าไหร่ประมาณ
ปลายด้วยเพราะมันจุกไทเทมันน่าจะ ประมาณ 2,000
ก็ตีประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ได้ต่อใบหนึ่งมาด้านหลังจะเป็นดำใช่ไหม
ดำเบรกเดิมอันนี้ของเดิม
ดุมยังเป็นของเดิมอยู่
ดุมเดิม
แค่ไปสล็อตฝาดำ
ใช่
มือเล็งยังเป็นของอะไรครับ
เป็นของหนุ่ย
หน่วยเลสซิ่ง
ใช่
ผมเห็นท้ายอ่ะทำไมท้ายพี่หายไปไหนอ่ะทำไมถึงตัดออกไปอ่ะ
ไฟโล่ง
อ๋อปล่อยเซอร์เลย
ไฟเซอร์
เอ้ยปลายท้ายเห็นแปลกๆเป็นของอะไรพี่
ไฟท้ายเป็นของ MNX
เอ้าเอามาใส่ได้ด้วยเหรอมันก็ติด
แปลงเอา
อ๋อไฟมันก็ติดเหมือนกันเลย
ใช่ต่อสายเข้า
เบาะเป็นของอะไรเอ่ย
เบาะเป็นเบาะเดิมแล้วก็ไปปาด
จากที่ไหนฮะ
บาหยัน
เขาอยู่ที่ไหนนะ
หนองจอก
ปาดทรงอะไรครับ
ปาดบางเรียบไปเลยอ่ะ
เป็นกระดานเลยใช่ไหม
ใช่เป็นกระดาน
นั่งทีแข็งไหม
ไม่แข็งนะก็นิ่มอยู่
แต่ยังมีฟองน้ำอยู่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ มีฟองน้ำอยู่นิ่มอยู่
เป็นลายเป็นผ้าหลุย
ใช่
นี่อีกไฮไลท์เหมือนกันถังน้ำมันเปลี่ยนทรงใหม่เลยใช่ไหม
เปลี่ยนทรงใหม่เป็นถัง TZ เดิมเนี่ยแต่ย่อลงมาผ่าออกแล้วก็ย่อให้มันเล็กลงมา
อันนี้พี่ย่อเองหรือว่า
ช่างเขาทำ
สั่งเขาทำ
ใช่
อ๋อซื้อมาในเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ราคาทำอยู่ที่ประมาณ 2,800
โอ้
ถังว่าเปล่าเลยไปย่อเนี่ย 2,800
เสร็จแล้วก็เอามาทำสีเอง
ใช่มาหุ้มคาร์บอนเป็นเศษคาร์บอนเป็นเศษผ้าเรซิน
เป็นเรซิน
ก็คือคาร์บอนเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นเศษผ้าที่เป็นชิ้นๆตัดแล้วก็มาวาง
อ๋อ มันก็ดูแปลกๆไปเลยดีนะ แล้วอันนี้ที่ทำบุบทำเว้าก็คือให้มันเข้ากระทรงรถใช่ไหม
ไอ อันนี้คือช่วงนี้คือทรงเดิมของมัน แต่ตรงนี้คือเราทุบ ให้เขาตีเพื่อหลบแฮนด์
อ๋อ เพื่อที่ว่าเวลาเลี้ยวจะไม่ให้โดน
จะไม่ชนใช่
แล้วส่วนฝาถังครับ
น่าจะเป็นของพวก M slash หรืออะไรสักอย่างนะ
มันมากระถังอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ซื้อมาใส่
อ๋อ ซื้อแยกมาเลย
ใช่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของพวก M slash นะ
ครับผม โซ่สเตอร์ใช้เป็นของอะไรครับ
โซ่เป็นของ RK
ขนาดเท่าไหร่ฮะ
415
ข้างหน้า
ข้างหน้าสเตอร์เป็น15ข้างหลังเป็น35
โอ้ ทำไมถึงใช้ใหญ่จังอะ
ถ้ารถของ Yamaha มันต้องไล่ประมาณนี้
อันนี้คือไล่เพื่อที่ กำลังรอบเครื่องเลย
ใช่
และกำลังตัวของพี่ยอดด้วย
ก็ ใช่
สวิงอาร์มเป็นของอะไรครับ
จำไม่ได้แล้ว
ซื้อมานานแล้ว
ซื้อมานานแล้ว
ก็เอาไปพ่นเป็นพ่นเองเป็นสีแดงแก้ว
ใช่
น็อตนะครับ ที่ติดตามชุดสีตามอะไรอะครับ
น็อตก็ เป็นน็อตเลสหมดนะแล้วก็บางจุดก็เป็นของนักคม บางจุดก็เป็นเลสทั่วไป
ครับผมตามค้ากันไป
ก็ค้ากันไป
ราคาก็แล้วแต่กัน
ใช่
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่า ว่าทำอะไรมาบ้าง เครื่องคันนี้ทำอะไรมาบ้างครับ
เครื่องเป็นเครื่อง ลูกไซส์200ชัก 1.2 เป็นคาบูปาก38
เป็นคาบูหัวใจปะ
ใช่หัวใจ ปาก38
อันนี้ทำจากที่ไหนครับ
ทำจากนาโจ๊ก
น้าโจ๊กคลอง12
62ใช่
ที่ทำให้
คันที่แล้ว
ครั้งที่แล้วเลย กล่องเป็นของอะไรครับ
กล่องอันนี้เป็นของช่างหมี่
ช่างมีปลาจีน
ใช่
โอ้ช่างมีมาไกลถึงลำลูกกาเลยเหรอ <laughs> ส่วนน้ำมัน
น้ำมันไล่เป็น95
ทำไมถึงเป็น95ทำไมถึงไม่เป็น
เวลาบางทีออกทริปอะ เมื่อก่อนมันไล่เบนซินใช่ไหม
ครับ
บางปั๊มมันไม่มีหายาก วิ่งไกลๆอย่างเงี้ยเพราะส่วนมากจะไม่ค่อยขึ้นกระบะไป
จะขี่
ขับยาวเลย
จะหวดไปอย่างเดียวเลย
ใช่ เพราะนั่นมันหายากก็เลยไล่เป็น95ออกเทนนี่เป็นแก๊สโซฮอล์95
ครับอันนี้เห็นปั๊มติ๊กอยู่เป็นของอะไรครับ
อันนี้เป็นของเบนซ์
เบนซ์จากที่ไหนครับ
ซื้อเพื่อนมา
อ๋อซื้อต่อกันมาอีกทีหรือว่า
ใช่ก็เขามาขาย
หม้อน้ำเห็นมันใหญ่กว่าขึ้นกว่าเดิมปะ
เล็กขวานี่เป็นของเซอร์
เล็กกว่าเหรอ
ใช่มันแต่จะยาวขึ้นมาอีกหน่อยแต่ว่ามันจะแคบลง
อ๋อ
เพราะธรรมดามันจะกว้างเลยออกมาเยอะอยู่
ครับผมเบ็ดเสร็จแล้วคันนี้ทำมาทั้งหมดเท่าไหร่
ก็หลายหมื่นนะแต่ว่า จำราคาไม่ได้มันซื้อ
อ๋อเพราะเราทำเรื่อยๆเราไม่ทำตุ้มเดียวใช่ไหม
ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆ ใช่
อันไหน เราว่างอันไหนเรามีงบแล้วก็ใส่มา
ใช่ ค่อยๆทำ
คันนี้ทำประมาณกี่เดือนเสร็จ
ประมาณ3 อาทิตย์
3 อาทิตย์เสร็จ
แต่ว่าคือซื้อของเก็บไว้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวขอลองฟังเสียงคันนี้หน่อยครับว่าเสียงจะเพราะกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง <laughs> โอ้โห อันนี้ผมแค่ฟังเสียงนะเนี่ย <laughs> ฝากผลงานติดตามหน่อยว่าติดตามได้ที่ไหนบ้าง
Facebook ยอดบัญชา ภาษาอังกฤษ
และถ้าจะทำสีก็ชื่อเฟซนี้เลย
ใช่
รับทำสีรับทำอะไรบ้างครับ
รับทำสีมอไซค์ทั้งหมดอะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ยอดมากนะครับ ที่พามาชมมานบูคันแดงคันนี้ขอบคุณครับ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับมานบูของพี่ยอดที่ไปทำมาใหม่ทั้งคันเลย แล้วเสียงเพราะดีนะ เรียกได้ง่ายว่าเก็บอะไหล่มาทั้งคัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปที่ไหนโปรดติดตามชมสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ